โอเคนะครับโดรนรุ่นนี้เป็นโดรนพับได้นะครับนี่นะครับกางปีกออกได้เหมือนกับรีโมทตัวนี้นะครับเป็นรีโมทแบบ เปิดใช้งานแบบหักลงแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็จะใช้งานแล้วก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับเป็นรุ่นธรรมดามีกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 2K หรือว่า 4K นะครับ
สวัสดีครับผม Mr. Pk นะครับก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับช่องของเรานะครับขอนำเสนอรายการทั้งหมดนะครับพร้อมเวลาออกอากาศนะครับให้ท่านทราบพอสังเกตดังนี้นะครับทั้งหมดจะมีอยู่5รายการนะครับดังภาพเลยนะครับ ครับเหตุผลที่จะทำขึ้นเพื่อนะครับให้ท่านที่ติดตามรับชมช่องของผมอยู่นะครับจะได้ไม่สับสนนะเวลาดูวิดีโอนะครับในแต่ละคลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับต่อไปไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับที่รับชมอยู่ณตอนนี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับกับผม Mr. PK ในรายการ Mr. PK Review นะครับ
ตัวไหนที่ผมใช้แล้วถ้าตัวไหนดีนะครับผมก็จะมารีวิวให้ทุกท่านผู้ชมดูแบบเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ดีเนี่ยผมจะไม่มาพูดให้มันเสียเวลานะครับก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับผมขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมแล้วนะครับ
PK Review นะครับในวันศุกร์นี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับอากาศยานไร้คนขับหรือที่ทุกท่านเรียกกันว่าโดรนนั่นเองนะครับที่ผ่านๆมานะครับท่านผู้ชมที่ได้ดูช่องผมนะครับก็จะรู้ว่าผมรีวิวโดรนมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ค่าย TY นะครับ111นะครับเป็นโดรนลำแรกที่ผมเล่นนะครับแล้วก็มาเป็นค่าย WC นะครับก็เป็น WCE 58นะครับ WCE 88นะครับแล้วก็ล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น WCE 99นะครับซึ่งเป็น E99 Pro นะครับมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องล่างนะครับ บอกได้เลยว่าพวกนั้นนะครับเป็นโดรน toy grade นะครับหรือว่าเป็นโดรนฝึกเล่นนั่นเองนะครับที่เราจะไปเล่นรุ่นใหญ่เราต้องฝึกเล่นรุ่นเล็กให้ดีก่อนนะครับส่วนวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวโดรน GPS นะครับซึ่งเป็นคนละเกรดเลยกับโดรน toy grade นะครับหรือว่าโดรนเด็กเล่นนะครับมันเป็นโดรนที่บอกได้เลยว่าใช้งานได้จริงบินได้ไกลนะครับบินได้สูงแล้วใช้งานแบบ ถ่ายภาพออกมาแล้วบอกได้เลยว่าเป็นโดรนที่บอกได้เลยว่าราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ จะเป็นโดรนตัวไหนนะครับของค่ายไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปเลยครับ let's go ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวโดรน GPS นะครับจากค่าย ZLRC นะครับซึ่งเป็นโดรนที่บอกได้เลยว่าคุณภาพค่อนข้างดีนะครับแต่ราคาโคตรถูกนะครับถูกจริงๆนะครับไม่ถึง 5,000 มี GPS นะครับมีกล้องระดับ 4K นะครับนั่นก็คือตัว SG 108 นะครับมาพร้อมกับกระเป๋านะครับซึ่งกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าผ้าอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับเป็นกระเป๋าผ้าอย่างดีนะครับ กันน้ำได้น่าจะประมาณสัก 6-70% นะครับแต่ถ้าเราจุ่มก็คือเปียกนะครับแต่ถ้าแบบฝนตกหรือว่ากระเด็นอะไรเงี้ยมันไม่เกาะน้ำนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าหิ้วแบบนี้นะครับเนี่ยหรูเลยนะครับหรูๆนะครับไม่ต้องไปหอบหิ้วไม่ต้องไปใส่กล่องเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็ มีกระเป๋าแบบนี้ให้นะครับซึ่งกระเป๋าแบบก่อนนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตนะ กระเป๋าแบบนี้กับกระเป๋าแบบนี้นะครับกระเป๋าแบบนี้เป็นกระเป๋าที่ผมเคยรีวิวมานะครับหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกระเป๋าหิ้วเหมือนกันแต่มันไม่สวยงามนะครับแต่กระเป๋ารุ่นนี้บอกได้เลยว่าใครเห็นก็โอ้โหแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะครับว่าโดรน SG 108 ที่ผมจะพาทุกท่านมาดูในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในสุดท้ายผมก็จะมาสรุปให้ภาพรวมให้ท่านผู้ชมดูว่าโดรนรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูครับ Let's go นะครับเดี๋ยวเมื่อเราได้ทำการรู้จักแบบคร่าวๆแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับชื่อว่าอะไรนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าไอ้ตัว SG 108 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับ SG 108 นะครับมาพร้อมกับกระเป๋านะครับกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าผ้าอย่างดีนะครับเป็นลายยีนนะครับเป็นลายยีนแล้วก็สวยงามไปทีเดียวนะครับสามารถ น่าจะ กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับกันได้ทั้งหมดนะครับ ครับเมื่อเปิดเข้ามาปั๊บนะครับเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของ ตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับจะมีช่องเก็บนะครับแล้วก็ช่องเก็บเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของนะครับ คู่มือนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือนานาชนิดเลยเนี่ยเพียบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเนี่ยก็เขาก็จะประยุกต์จากตัว หัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ หรือหัว Type C นะครับ USB Type C แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้แต่ละ ตัวนะครับ ก็จะมีตัวไขควงนะครับ เวลาโดรนมีปัญหานะครับ เราสามารถซ่อมเองได้นะ ส่วนตัวสายชาร์จตัวนี้ผมเอามาประยุกต์จากอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าสายชาร์จตัวนี้มันสายชาร์จเล็กเกินนะครับ ผมก็เอาสายใหญ่มาเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือ accessory นะครับที่แถมมากับตัวโดรนนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเจ้าพระเอกของวันนี้กันเลยนะครับ พระเอกนะครับ แต่แน่ๆนะครับ นี่นะครับอ๋อผมลืมบอกไปตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นฟองน้ำกันกระแทกหรือว่ากันห่อหุ้มเวลาเราเก็บโดรนหรือว่าเก็บอะไรนะครับกลัวมันกระแทกอะไรเงี้ยครับก็จะมีตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวรองรับนะครับ ครับโดรนของเรานะครับ ชื่อว่า SG 108 ตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเข้าลึกๆกันว่าตัวธรรมดากับตัวโปรตัว Pro Max เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ครับโดรนรุ่นนี้นะครับเป็นโดรนนะครับ GPS นะครับแบบพับได้นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีสีส้มนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ผมสั่งซื้อมาคือสีส้มนะครับ ในเรื่องของการบินเนี่ยบอกได้เลยว่าตั้งแต่ ซื้อมานะครับ แล้วเอาทำการทดสอบบินเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าบินนิ่งมากบินนิ่งกว่าที่ผมเคยรีวิวมานะครับ โอเคนะครับโดรนรุ่นนี้เป็นโดรนพับได้นะครับ นี่นะครับกางปีกออกได้เหมือนกับ Mavic นะครับ แต่ว่าก็คุณภาพก็ยังไม่ถึงกับ Mavic นะครับ เพราะว่า ครับรุ่นนี้นะครับมีกล้องด้านหน้านะครับ กล้องหน้านี้นะครับตามที่เขาโฆษณามาบอกว่า 4K นะครับ แต่ที่ผมใช้งานมาน่าจะประมาณสัก 2K นะครับ หรือแต่บอกได้เลยว่าถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพเนี่ยนิ่งแล้วก็สวยงามมากนะครับ นิ่งในระดับหนึ่งนะครับ แต่รูปภาพเนี่ยสวยงามมากจริงๆนะครับ นี่คือตัวโดรนนะครับ ตัวลำโดรนนะครับทำจาก พลาสติก ABS อย่างดีนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ ผมเห็นในโฆษณานะครับ ผมก็คิดว่าเขาเอาสีดำหรือว่า พลาสติกสีดำหรือว่าสีอื่นแล้วมาพ่นสีนะครับนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นการขึ้นรูปนะครับ โดยการใช้พลาสติกสีส้มนะครับหล่อแล้วก็ขึ้นรูปออกมาให้เป็นรูปนี้เลยนะครับ นี่ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรีโมทนะครับรีโมทรุ่นนี้นะครับก็เป็นรีโมทแบบชาร์จนะครับ หรือว่าเป็นรีโมทแบบ มีแบตเตอรี่ LiPo นะครับในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับชาร์จ1ครั้งถ้าชาร์จเต็มนะครับ จะใช้ได้ประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าเราคงไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเข้าดูว่ารีโมทนะครับเป็นยังไงนะครับ ครับเป็นรีโมทแบบ เปิดใช้งานแบบหักลงแบบนี้นะครับหักลงแบบนี้ เนี่ยครับมันก็จะใช้งานแล้วก็จะบอกสถานะไฟของตัวรีโมทนะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่มีกี่ ขีดนะครับถ้าลดลงมาถึง1ขีดเนี่ยอันตรายเราต้องชาร์จนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นอกจากว่าเราจะเป็นตัวที่จะเป็นตัวเปิดปิดสวิตช์ของรีโมทแล้วยังเป็นที่จับโทรศัพท์ได้อีกด้วยนี่นะครับเนี่ยนะครับสามารถรองรับได้ จอใหญ่เลยทีเดียวนะครับจอใหญ่มากนะครับ ปิดไว้เปลืองไฟ โอเคนะครับนอกจากนั้นนะครับรีโมทนะครับเราสามารถที่จะควบคุมได้ระยะไกลได้ถึงประมาณ1กิโลเมตรนะครับแต่ว่าระดับสัญญาณภาพนะครับระหว่างตัวโดรนกับตัวมือถือเนี่ยนะครับก็ได้สักประมาณ150ถึง200เมตรแค่นั้นนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกันกับตัวรีโมทกันว่ามันทำงานอะไรกันบ้างนะครับ ตัวรีโมทนะครับ ในรีโมทนะครับจะสามารถ มีปุ่มนะครับขึ้นลงนะครับขึ้นลง ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลงนะครับตัวนี้หมุนซ้ายตัวนี้หมุนขวาเอ้ยตัวนี้ใช่ไหมวะ ตัวนี้หมุนอันนี้หมุนขวาอันนี้หมุนซ้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการ เดินหน้าถอยหลังนะครับไปด้านซ้ายแล้วก็ไปด้านขวานะครับ ก็เหมือนกับคันโยกโดรนปกติทั่วไปนะครับ ส่วนในเรื่องของ ปุ่มต่างๆนะครับมีปุ่ม GPS นะครับ GPS นี่ก็เป็นข้อดีของโดรนที่มี GPS นะครับเพราะว่า ในเรื่องของ GPS เนี่ยก็คือการบินแบบ ตำแหน่งของดาวเทียมนะครับถ้าเกิดว่าดาวเทียมน้อยนะครับก็จะมีความคลาดเคลื่อนแต่ว่าถ้ามีดาวเทียมมากนะครับก็ความแม่นยำก็จะเกือบ 100% นะครับ ก็คือปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิด GPS นะครับทำไมต้องปิด GPS ในกรณีที่เราเล่นที่อยู่ใต้อาคารหรือว่าอยู่ที่แบบว่าอยู่ในบ้านอะไรเราเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่สมควรเล่นนะ แต่ก็สามารถปิดเปิดเล่นได้นะครับถ้าเกิดเราเปิดเราก็ต้องเล่นในที่โล่งนะครับแต่ถ้าเราปิดเราก็สามารถเล่นในใต้อาคารอะไรได้นะ โอเคนะครับปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มขึ้นลงอัตโนมัตินะครับก็คือเหมือนกันกับปุ่ม รีโมทของWCE88 หรือว่าโดรนรุ่นต่างๆที่ผมเคย รีวิวมานะครับ ต่อมานะครับก็จะมีปุ่มถ่ายรูปนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับกดครั้งหนึ่งนะครับเป็นการถ่ายรูปภาพนะครับกดแช่เป็นการถ่ายวิดีโอแล้วก็เป็นการกดแช่กดอีกครั้งหนึ่งเป็นการยกเลิกการถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวอีก EP หนึ่งนะกันนะครับวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นของ SG 108 ตัวนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมของอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็ปุ่มตัว H เนี่ยนะครับตัว H ฮ่องกงเนี่ยนะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้เรียกโดรนกลับนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าไปไกลมากนะครับเราหาโดรนไม่เห็นเรากดปุ่ม one key return หรือ home เนี่ยนะครับให้มันกลับมาอัตโนมัตินะครับก็คือเป็นการบินกลับอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านบนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นปุ่มก้มเงยนะครับถ้าเราบินไปแล้วนะครับสามารถบังคับก้มเงยของกล้องนะครับของโดรนเนี่ยนะครับผ่านปุ่ม2ปุ่มนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็คือว้าวมากนะครับสามารถควบคุมได้ที่ผ่านๆมาที่ผมเคยรีวิวมาไม่ทำไม่ได้สักตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มตามลูกศรนะครับตัวนี้จะเป็น ปุ่มก้มลงนะครับก็จะได้ประมาณสัก 45 ถึง 30 องศานะครับไม่ถึงกับ 90 องศานะ แล้วก็ตัวนี้ก็ปุ่มเงยขึ้นนะครับก็ ถ้าบินอยู่นะครับถ้าเงยขึ้นก็จะได้ประมาณสัก 45 องศานะครับ ต่อมานะครับด้านฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่มเร่ง speed นะครับหรือว่า ปุ่มเพิ่มเกียร์นะครับก็คือ speed 1 speed 2 speed 3นะครับตัวนี้นะครับใช้ในกรณีที่เราบินไปแล้วลมแรงนะครับถ้าลมไม่แรงเราลมนิ่งๆเราเล่นแค่ speed 1พอนะครับแต่ถ้า speed 2ขึ้นมา speed 3นะครับก็จะทำให้โดรนนะครับ มีความ ฉับไวนะครับคล่องแคล่วคล่องตัวแล้วก็สามารถที่จะ สู้ลมได้อย่างดีนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวข้องกับการ calibrate นะครับ ในเรื่องของการ calibrate เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือลักษณะจากการ calibrate จากตัวเครื่องนะครับกับ calibrate กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ calibrate จากตัว รีโมทนะครับก็ให้เรากดแช่ไว้นะครับมันจะดังติ๊ดนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราจับโดรนนะครับหมุนนะครับหมุนแบบนี้ หมุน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 ไปแล้วนะครับมันจะดังติ๊ดอีกครั้งหนึ่งเราก็หมุนขึ้นดันขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เคยเล่นนะครับ H1 Pro มาหรือว่าโดรน GPS มาก็จะรู้ว่าวิธีการ calibrate ทำยังไงนะครับแต่ว่าท่านไหนยังไม่ทราบนะครับผมขอไปอีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้เป็นวิธีการสอนนะครับวิธีการเล่นนะครับก่อนที่ท่านจะนำโดรนขึ้นนะครับต้องทำอะไรต้องมียังไงบ้างต้องมีการตั้งค่าอะไรยังไงแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วน EP นี้นะครับเรามาดูที่ตัวโดรนรีโมทแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราได้ซื้อมาก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตัว นี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ LiPo นะครับ มีความจุอยู่ที่ 7.4 โวลต์นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้บินนานได้ถึง 20-25 นาทีแล้วแต่ว่าเราจะบินแบบไหนนะครับ ถ้าเราบินไปนะครับ แล้วถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ จะเหลืออยู่ประมาณสัก 18 นาทีประมาณนี้นะครับ เหลือหรือ 15 นาทีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะบินแบบไหนนะครับ ถ้าบินต่อเนื่องนะครับ บอกได้เลยว่า 20-25 นาทีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่ที่ อ๋อผมลืมบอกไปในกระเป๋านะครับ เขาจะมีช่องเก็บแบตเตอรี่ 2 ช่องนะครับ ซึ่งเป็นช่องแบบรูปแบบของแบตเตอรี่เลยนะครับ แบบสวยงามนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการ ชาร์จแบตอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ทำการเสียบเข้าแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าโดรนรุ่นนี้เป็นโดรน GPS แบบพับได้ แล้วก็มีขนาดเล็ก แล้วก็เป็นแบบมินิโดรนนะครับของค่าย SZLRC นะครับ ไม่ใช่ H นะครับ เป็นโดรนแบบธรรมดานะครับ มี GPS ในตัวนะครับ แล้วก็ถ้ามีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น มีกล้องหน้าแล้วก็มีกล้องล่างนะครับ แล้วก็มี Optical Core ก็คือตัว เซนเซอร์ล็อกการบินนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ตัวใบพัดเนี่ยนะครับ ตัวนี้นอกจากว่าจะเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่แตกต่างจากตัวที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ที่ผ่านๆมาผมรีวิวแต่มอเตอร์แปรงผันนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะพังง่ายนะครับ เฟืองนะครับ มอเตอร์แปรงผ่านนี่ส่วนมากจะบังคับด้วยเฟือง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ หรือเป็นเพลานะครับ แล้วก็ตัวใบพัดเนี่ยเขาจะทำจากพลาสติก ABS อย่างดีนะครับ สามารถยืดหยุ่น หรือว่าลดการกระแทกจากสิ่งที่เราได้บินไปแล้วก็ไปชนนะครับ อาจจะทำให้ใบพัดหัก แต่ตัวนี้นะครับ ถ้าไปชนปั๊บใบพัดมันจะงอแล้วก็ไม่หักนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของในภาพรวมๆนะครับของ SG 108 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ก็กดแช่นะครับ กดแช่ตรงนี้นะครับ เมื่อกดแช่เสร็จแล้วปั๊บนะครับ ถ้าเรากดแช่ครั้งหนึ่งถ้าเรากดครั้งหนึ่งนะครับ มันจะบอกสถานะของแบตเท่านั้นแล้วก็ดับไป ถ้าเรากดแช่ปั๊บมันจะขึ้นตึ๊ดนะครับ เสร็จแล้วก็มีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟกระพริบแบบนี้คือเรายังไม่ได้ทำการ calibrate หรือว่ายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกับตัวรีโมทนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ ไฟมันจะกระพริบแบบนี้ ต่อมานะครับ ถ้าเราทำการเปิด รีโมทนะครับ เปิดทำการรีโมท ปึ๊บนะครับ เปิดรีโมทแบบนี้ ไฟจะนิ่งทันทีนะครับเห็นไหมครับ ไฟมันจะนิ่งทันทีนะครับ เมื่อไฟนิ่งแบบนี้นะครับเราก็จะไปทำกระบวนการต่อไปของ EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูว่าวิธีการเล่นนะครับวิธีการ config วิธีการตั้งค่าวิธีการก่อนที่จะทำขึ้นบินเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน EP หน้านะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโดรน SG 108 นะครับที่ผมได้พาทุกท่านมาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในกระเป๋าตัวนี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านเข้าไปดูแล้วนะครับทีนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาสรุปนะครับว่าโดรน SG 108 เนี่ยนะครับมีข้อดียังไงนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในภาพรวมเป็นยังไงนะครับโดรนนะครับ SG 108 นะครับของค่าย ZLRC นะครับซึ่งเป็นมินิโดรนนะครับของ ZLL เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ ที่ผมได้พาทุกท่านไปดูเนี่ยนะครับ ครับตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า SG 108 นะครับนี่คือชื่อของมันนะครับนี่คือสรุปข้อที่1นะครับ SG 108 นะครับบางคนอาจจะเป็น ZLL บ้างนะครับ ZLRC บ้างนะครับหรือว่ามินิโดรนบ้างนะครับนี่คือชื่อ SG 108 นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ อันที่2นะครับก็คือมีมอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์ brushless เนี่ย คืออะไรนะครับมอเตอร์ brushless นะครับก็คือเป็นมอเตอร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรมอเตอร์แบบที่มันทนความร้อนได้สูงนะครับซึ่ง เป็นมอเตอร์แบบขดลวดนะครับไม่ใช่มอเตอร์แบบเฟืองเหมือนแต่ก่อนนะครับที่ผมเคยรีวิวมานะครับตัวที่3นะครับมอเตอร์ brushless แล้วนะครับมี GPS ในตัวนะครับ GPS ก็คือการบินล็อกตำแหน่งด้วยดาวเทียมนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดว่าโดรนมันบินขึ้นไปนะครับมันอยู่ตำแหน่งไหนมันก็อยู่ตำแหน่งนั้นนะครับจนกว่าแบตจะหมดแล้วก็บินกลับนะครับนี่คือ GPS นะครับแต่ถ้าไม่มี GPS หรอนะครับบินไปมันก็จะซ้ายไปแล้วก็จะเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับนี่ก็คือข้อดีของ GPS นะครับ ต่อมานะครับ เป็นโดรนแบบพับได้นะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับเป็นโดรนแบบพับได้เนี่ยมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลาย ราคาแล้วก็หลากหลาย ค่ายด้วยนะครับซึ่งนะครับ การทำโดรนแบบพับได้นะครับก็จะมีค่ายแรกที่ทำก็คือ DJI นะครับก็คือตัว Mavic นั่นเองนะครับมาก็ลักษณะของโดรนนะครับ ก็ทำจาก พลาสติกนะครับ ABS เกรด A นะครับข้อดีของเกรด A ก็คือมันตกลงมานะครับกระแทกพื้นก็ไม่แตกนะครับพวกใบพัดเนี่ยมันสามารถงอได้นะครับงอได้นะครับไม่หักไม่แตกนะครับนี่คือข้อดีของเกรด A นะครับมีกล้องหน้านะครับระดับ 4K นะครับระดับ 4K นะจำไว้ระดับ 4K นะครับมี เซ็นเซอร์ล็อก ตำแหน่งหรือว่าล็อกเพดานบินนะครับหรือที่เขาเรียกว่า optical floor นะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับสามารถบินนานได้ 20-25 นาทีนะครับเพราะว่ามีแบตเตอรี่แบบ LiPo นะครับ 7.4 โวลต์นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับสามารถเช็คสถานะไฟได้โดยการกดครั้งหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม ถ้าเหลือขีด2ขีดสมควรที่จะชาร์จนะครับหรือว่าไม่สมควรที่จะเอาขึ้นบินโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าบินขึ้นแป๊บเดียวคุณก็ได้ลงแล้วนะครับครับโดรนรุ่นนี้นะครับสามารถบินขึ้นสูงได้มากกว่า100 เมตรนะครับแต่นะครับตาม กฎหมายของการเล่นโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยเขาห้ามบินเกิน 90 เมตรนะครับจากภาคพื้นดินนะครับถ้าบินเกิน 90 เมตรนะครับถ้าเราไปลง YouTube หรือว่าไปลงวิดีโอผ่านโซเชียลอะไรต่างๆถ้าเกิดมีคนตรวจสอบแล้วเราบินเกิน 90 นะครับ โดนปรับนะครับ 40,000 บาทนะครับ ฟังดีๆนะครับโดนปรับ 40,000 บาทนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับคุณควรมีนะครับใบอนุญาตการบินโดรนนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะเอาไปใช้ในงาน ต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเราไม่ได้เอาไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่เขากำหนดไว้แล้วมันผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเพราะว่านานๆทีเราเล่นนะครับหรือว่าเราเอามาถ่ายในส่วนของเราเองนะครับเราก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใครเราก็ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับควรมีนะครับฟังดีๆครับควรมี นะครับข้อดีตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับบินไกลได้1กิโลเมตรนะครับบินไกลได้1กิโลเมตรนะครับแต่นะครับฟังดีๆนะครับแต่นะครับสัญญาณภาพที่ได้จากตัวกล้องนะครับส่งไปถึงตัวมือถือหรือว่าตัวที่เอาไว้ควบคุมสัญญาณนะครับที่ติดอยู่กับตัวรีโมทนะครับได้แค่ 150-200 เมตรเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการเล่นโดรนนะครับไม่ควรเล่นสูงเกินหรือว่าไกลเกินนะครับระยะสายตาที่เรามองเห็นนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราจะไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้นะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเราเอาน้ำพริกตำน้ำพริกเนี่ยไปละลายแม่น้ำทิ้งนะครับก็คือเอาเงินไปละลายในอากาศทิ้งนั่นเองนะครับนี่ก็คือคุณสมบัติในภาพรวมนะครับของโดรน SG 108 ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ รุ่นนี้อ๋อผมลืมบอกรุ่นนี้นะครับมี2สีมีสีส้มกับสีดำนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านอยากได้รุ่นไหนอยากได้สีไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ นอกจากรุ่นนี้แล้วยังจะมีรุ่นธรรมดานะครับ รุ่น S นะครับ รุ่น Pro นะครับ แล้วก็จะมี Pro Max นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แตกต่างที่กล้องบ้างนะครับ แตกต่างที่ตัวโดรนบ้างนะครับ แตกต่างที่อุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่อยู่ในตัวมันบ้างนะครับ ซึ่งตัว Pro นะครับที่เป็นตัวขายดีที่สุดทุกวันนี้นะครับ ตัว Pro หรือว่า Pro Max เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมี gimbal นะครับ ซึ่ง gimbal นะครับก็จะเป็นตัวกันสั่นหรือว่าเวลาเราบินไปนะครับ โดยปกติแล้วบินมันจะสั่นอย่างนี้เนาะ แต่ถ้ามี gimbal เนี่ยมันจะนิ่งนะครับ หรือจะเอียงซ้ายมันก็นิ่ง ขวาก็นิ่งนะครับ บนล่างก็นิ่งนะครับ ซึ่งระบบ gimbal ถ้าเกิดท่านไหนที่เป็นนักเล่นโดรนหรือว่าอยากจะเล่นโดรนแบบ GPS หรือว่ามีโดรน GPS หรือว่าแบบมีคนที่ชอบเล่นโดรนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องให้ผมอธิบายก็ได้นะครับ gimbal ก็คือระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งระบบกันสั่นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ GoPro นะครับ ก็จะ ราคาหลักหมื่น หรือว่าหลัก 7,000 8,000 ถึง 10,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้หรือว่ามา ประกอบไว้ในกับโดรนรุ่นนี้ได้นะครับ ในราคา 6,000 บาทนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ราคาแค่ ไม่ถึง 5,000 บาทแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปหาดูใน ร้านค้าอื่นๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับ SG 108 วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาดูแค่ นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ยกไปเป็น EP หน้านะครับ ในเรื่องของการเล่นในเรื่องของวิธีการทำวิธีการตั้งค่าก่อนที่จะขึ้นบินต้องทำยังไงบ้าง calibrate นู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเล่นมีอะไรบ้างขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผม Mr. Pk พิทยากินลั่นทมนะครับ ก็ขอพาทุกท่านนะครับ มารีวิวโดรน SG 108 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
Okay. Yeah.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.